สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคน พวกเรานะครับคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา วันนี้นะครับพวกเราจะไปเชียร์กีฬานะครับฟุตซอลนะครับอยุธยา Youth League นะครับ U15 นะครับว่าจะมีประมาณ 14 โรงเรียนที่มาแข่งในโรงวันนี้ด้วยกันนะครับ วันนี้ซึ่งวันนี้เป็นวันเปิดด้วยเปิดงาน แล้วก็โรงเรียนเราก็เป็นคู่ได้เป็นคู่ที่มีแข่งขันด้วยจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหน้างานไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือมีทั้ง 14 โรงเรียนที่มาแข่งในวันนี้นะครับ เราก็มาดูกันวันนี้เรามาเชียร์โรงเรียนอะไรทุกคน
สาธิตครับ
ถูกต้องวันนี้เรามาเชียร์โรงเรียนสาธิตของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนะครับ เราต้องติดตามรอชมรอเชียร์นั่นเองครับ เดี๋ยวไปรอตอนที่เปิดเสร็จนะครับ ตอนนี้เนี่ยครับเป็นทีมแต่ละทีมนะครับที่ได้ร่วมแข่งขันในวันนี้นะครับที่มาเข้าร่วมการแข่งขันนะครับอยุธยาฟุตซอลนะครับ U15 นะครับซึ่งมี 14 ทีมด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการถ่ายรูปร่วมกันครับ
เร็วเลยครับคุณครับ นั่งเหมือนเดิมครับเหมือนเมื่อกี้เลยครับ ดูตำแหน่งนะครับให้เหมือนกับเมื่อกี้เลยครับ
ตอนนี้นะครับเราก็จะมาสัมภาษณ์นักกีฬานะครับ ก่อนที่จะทำการลงแข่งขันนะครับแมตช์แรกเลยไหมวันนี้
ครับผมใช่
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ที่ได้มาแข่งในอยุธยา Youth ฟุตซอลอยุธยา Youth League U15 ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็จะทำผลงานให้เต็มที่ครับพวกเราก็เต็มที่ทุกคนครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็จะทำผลงานได้เต็มที่นะครับ ขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรอติดตามการแข่งขันครับ
บอลอยู่ที่เบอร์ 9 ของเซนต์แมรี่ เซนต์แมรี่ใช้ความเอาแล้วโดนคิดดีใส่ด้วยซ้ายลูกนี้แล้วใส่อีกทีแล้วเรียบร้อยโอ้ เป็นทางด้านเด็กชายคิดดีครับใส่ด้วยซ้ายลูกนี้ครับ แหมเป็นประตูขึ้นนำครับของสาธิต ส่งบอลนำมาอย่างนี้นี่ โดนโต้กลับได้เลยนะครับ เอาแล้วมาแล้วหลบผู้รักษาประตูเรียบร้อยแล้วครับโอ้ ทางด้านสาธิตครับขึ้นนำเป็น2-0นะครับ
เป็นไงบ้างคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตอนนี้2-1แล้วโอ้ย2-1
ตอนนี้นะครับก็จบครึ่งแรกไปแล้ว 20 นาทีแรกนะครับ ซึ่งตอนนี้เรานำ2ประตูต่อ1นะครับกับโรงเรียนเซนต์แมรี่ครับ ต่อไปเราจะต้องติดตามนะครับเซต ไม่ใช่เซตสิไม่ใช่วอลเลย์ก็คือเป็นครึ่งต่อไปเนาะว่าจะเป็นยังไง เราต้องคอยติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจนักกีฬาครับ
พยายามขึ้นมาเล่นโอ้โหแล้วแหวกไปของนภัสและโดนตัดเกมได้ครับเหลือเข้ามาโดยสาธิตแล้ว 2-1 แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห เป็นทางด้านกัปตันทีมอีกแล้วครับสำหรับคิดดีครับ เบอร์ 8 ของโรงเรียนสาธิตครับ เป็นการไปพลาด เองของทางด้านอ้าวแล้วพลาดอีกแล้วด้วยแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โดนลงโทษอีกแล้วครับแหมทางด้านเซนต์แมรี่ครับนี่เป็นทางด้านเบอร์ 10ครับโอ้โหของ สาธิตครับ เหมือนจะพยายามทำประตูตีเสมอได้ด้วยครับ แต่ว่าก็โดนลงโทษแล้ว โอ้โหไหลแล้วครับอย่างนี้ ทางด้านเซนต์แมรี่ครับ นี่ครับยิงโดยเบอร์3ครับเป็นทางด้านแสงตะวัน แสงตะวัน โคสะครับนี่ครับ ไหลเลย
ตอนนี้นะครับก็จบการแข่งขันแล้วครับ โรงเรียนเรานะครับ ชนะโรงเรียนเซนต์แมรี่นะครับไปด้วย 4 ประตูต่อ 1นะครับขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้ที่จบลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะ นะครับเราจะมาสัมภาษณ์นักกีฬานะครับ ว่ามีความรู้สึกยังไงหลังจากที่ได้แข่งขันไปแล้วนะครับ มาอ่ะEQ ก่อนก็ได้มามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับที่ชนะ
แล้วก็ขอบคุณนักกีฬาทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ พวกเรานะครับมาจากโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็วันนี้จะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของน้องๆนักฟุตบอลโรงเรียนอื่นเนี่ยนักฟุตซอลโรงเรียนอื่นนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ได้มาแข่งขันในวันนี้นะครับ อันนี้มาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนท่าเรือนิตยานุกูลครับ
โรงเรียนท่าเรือนิตยานุกูลนะครับ ถือว่ามาไกลกันพอสมควรเลยนะครับ ก็วันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ได้มาแข่งขันในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาในวันนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาที่นี่ เพราะว่า โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่แบบว่า บรรยากาศน่าเรียนน่าอยู่มากครับ
บรรยากาศน่าเรียนใช่ไหมครับขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะครับ